่ทาเลยน้ำก็ลงลายแล้วดิเนาะ<ม>น้ำเลยโอ้คนละย่านเกือบตายอโอ้สมัวมันท่วมคนกันอยังว่าเกือบน้ำท่วมดังมันลงเบื้องเด็กน้อยมันพูน่ามันปีนเหอ้ยจะมาเขาบุญยานเนาะสะอ่อนเขาดิเอ,อ้ยเด็กน้อยเขา<อ>ห้าวแน่นะเขากับกับเหือนะเขาซ้อมเหือที่ไปแข่งกันละบ่เอออ่นา,าน,อนนั้นแหละบ้านเราสิมีบุญสมัว เออวันวันจะพาเจ้ามานั่งเบื้องบรรยากาศน้ำของเนาะเขาซ้อมเหงาสี่ห้าลำมันก็เป็นตะม่วนให้จิตใจดีเน่ยเจ้ามันก็จะไปหูเบาหลายฟังความผู้นั้นผู้นี้อ่าอันโทรศัพท์โทรศัพทยเขาโทรมาก็จะไปชื่อไปซาหลายอันเจ้าเบื้องมันบ่าำงามมันม้วนในศิลปบานเขาท่าเดือเนาะเม่าเขาซ้อมเหือแล้วก็หาปลาพร้อมแล้วเเอาปลาไปปิ้งมันละม้วนเลยเครละมักอะไรอย่างนี้เนาะ พึ่งนั้นหนองคายนะแถวนั่นแหละคือว่าเงียบสงบดีเนาะเออมันก็นเงียบคือว่าบนน้ำบนเงียบเห็นเมือเห็นเยียบฟังพัสิีว่าเนี่ยนะนี่นลราค่อย,อยก,ก,กันบุญจากนีจ้ากันเมืองเขาอยู่นี่ท่าเดือเขาเนี่ยตื่นมากาดเข็มของมันกด็ดีได้กินปูกินปลาได้เห็นเอินว่าเสียงน้ำไหลแล้วไปมันม่วนนะค่อยอย่างว่าบุญดีค่อยกบุญจาก,กไปอย่างว่า ตื่นมาคือดีสุดเลยตอนสวยตอนบ่ายใครน่าทูเนาะตอนสวยตอนบ่ายมานั่งลิ้นซีจะว่าบวะผู้ดหญูกเนาะไปแล้วบนบเฉันค่อยหับไปโอ้ยเบื้งเหงาคนละเบื้องซ้อมคนละเอาคันเจ้าบัวหับนี่ค่อยหับเลยเฮ้ยไปเนาะไปวนบ่ายเบื้งเด็กน้อยอันลูกประกันกระทรวงอาหารบากในน้อยนะ เก่งได้เขานะลูกกันลูกอีตู mm ้ตอนน่ะอ้าอีกลยไ้นี่เออจะไป็นบนอ้าวเม่นเบรอวู้ดไลท์โทรมาเออเบือไผ่กระยาปิดไว้แล้วก็แล่นมือเพวกนั้นอเขาหลจะเบื้องอันขอนไม้ลายมาความันขึ้นซีธรรมดาเขาเอาขอนไม้มาไว้เฮ็ดฟืนกระบอก มามาันเจ้าบุหับก่อสี่ห้าเฮ้ยเจ้าสิไปวนลนำโทรศัพท์ค่อยนะเนาะมามาโอ้ยเนาะก่อนสี่ห้าเองเจ้าคือบุหับเจ้าสิไปวนไปวายยังโทรศัพท์นะบางเพื่อพี่มีพี่น้องอหมนนั่นเด้เฮ้ยเนาะฮัลโหลเจ้าสบายดีโดยเดอยอันนี้มันเหมยน้อยเป็นบอเอออันี่ไม่ค่อยล้มค่อยล้มเจ้าแม่แล้วมีอย่างเนาะค่อยสิล้ม กระปุลอ่ะนะเฮ็ดเฮือนน่ะนะไปไหนแล้วสิมาจ่ายให้ข่อยเอากระเบื้องกระปุลนข่อยจ่ายหมืดละได้ล่ะตัวไดนอีกแล้วเอามาสิเปิดเดือนแล้วนี่นะข่อยก็สิเอาวทื่อเอาฮอนมาใส่สิมาใจก็ไม่ผัวติดก็ติดได้ติดดีเนาะบอกเราได้เด้อเราอยู่ใส่ให้ข่อยลุน้ำเราลุกเอ้อจะไปติดอันนั้นกระเบื้องนั้นอยู่ใส่ก็เป็นเมียเราจะ เป็นเมี่ยเดนเน่คือมาหน้าน้ำกันเมื่อนั้นคือแบบว่าหกันดีได้ว่าชิมาติดดีค่อยมาชิมาจ่ายหอดเดือนกิดกายเดือนแล้วได้นี่บ่ได้บ่ได้ค่อยบ่ได้อันไปติดนี่ไดยตกเก้าอันนั้นอันค่อยอันเสาสร้างเงินมาหนี่อันเป็นปีแล้วได้กําลังทอนเงินอยู่นี่เงินกันยังบ่แล้วดอกยังทอนเงินยังบ่ได้ไปเอาไม่ได้ค่อยสิตัวเจ้าหยังเอลยค่อยโบได้ตัวเจ้าเด้ออันนี้แล้มากับเมียเรามาติดนี่ค่อยนี่นะ บันไดเราสิมาจ่ายค่อยให้ค่อยลงกับเราดูเอ้ามีเจ้าไปติดอันอย่างไรมาฮัลโหลเจ้าถึงตัวอะไรดนะเจ้าถึงตัวอะไรดเอออันนั้นที่ไปจ่ายดอกมันเป็นเงินของมูค่อยมูค่อยบระกโกนะบระกโกจังไหนเจ้าไปสองคนมู่เยิงค่อยไปกับเจ้ามือใดนี่แหละเจ้าว่าว่าให้ค่อยหูเบาหูเบาน่ะเจ้าฟังความค่อยนี่แม่อันเท่านี้ก่อนเด้ออย่าเฝ้าวัง โอ้ยเนาะเจ้าฟังค่อยเว้าวี่นะบักกูขับรถน้ำก้อนท่นเสียวคปว่านว่าว่านหนึ่นตวงนี้อยู่นี่นี่นะเออกระแม่นเลยมันให้ค่อยไปโดนแล้วเ่าเจ้าือวนี่ะเด็น้อย่อยจดาเรมนีเยเรานหน้ีเราห้าตาเนวไหนเจ้า อายุประมาณเท่าไหร่เจ้าตาติ่มไปินึงผมสั้นๆโอ้โดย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 เจ้าเดี๋ยวสิเคียร์ให้เด้๋เจ้าเด้อประมาณเจ้าปลายปีเลยนะประมาณเจ้าเอชสองนี่แหละประมาณนี้แหละนุกดวงมันหมูแมนแล้วค่อยสี่สิบปลายละค่อยสี่สิบปลายแล้วเเออน้าไหนก็ะยาจะปีจะน้าไหนก็บอกเรามาจ่ายค่อยเด้อควายกับใช้เครื่องขายของนอกเหตนใจค่อยได้แม่นไอ้น้อยไปเป็นเป็นคนไปเอาแท้แม่นบ่ไปกับเมียเราแม่นบ่ ก็แล้วแต่ว่ะคอยกับพวอยากให้เราติดดอกแต่ว่าก็เห็นใจเนาะคนมีเงินมีทรัพย์มาสันมากับเมียบอนบอลคอยก็จะให้ตีนเออเนาะคักเนาะโดยโดยโดยเอาเงินใดล่ะที่เคลียกับเราให้เด้อเดี๋ยวเราจะฟังคอยว่าก่อนคอยสีว่านี่นะอันวักกูมูคอยอืออโดยโดยโดยก็ใจจะฟังคอยว่าก่อนเจ้าคนฟังก่อนฟังก่อนฟังคอยว่าก่อนฟังนะ อันบักโกมู้ค่้ยมันขับรถน้ำ้อนนั้นเจ้าฝั่งก้อนมันขับรถน้ำ้อนแล้วให้ค่อยไปกับอันผู้สาวมันนั้นแล้วว่าเอาซื้อค่อยนี้ไปพาไปติดบักโกมันข่าไปส่งน้ำก้อนเขาให้เจ้าฝั่งก้อนอยู่เสียงดานี้ฮันขายเครื่องฮะน่ะอยู่เสียงดาอยู่เสียงดาละอนนีสชาวบ้านตอนนี้าวีโอ้ยเนาะหาเด็กมึงเอ้ยมึงนี่นะเจ้ามึงไอ เฮ้ยอ้อะไอ้ว่าปลายปีบ่ลุนลูกรุ้นเต้าอุนตัวฮะลุ้นลูกรุ้นเต้าุนตัวันเนาะลุ้นลูกรุนเต้านตัวฮันกลัไป